และกลับมาอีกครั้งกับ Project Zomboid เกมเอาชีวิตไม่รอดในโลกของซอมบี้ครับ วันนี้เราอยู่กันในเมืองมาโดรเช่นเคยนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะพยายามขนข้าวของไปที่แผ่นดินทิราบิเตียของเรานะครับผม ตอนนี้ก็สองทุ่มสี่สิบยังเรียกว่ายังสว่างอยู่นะฮะ ตอนนี้ผมกลับมาที่ Sun Star Hotel ครับผม แล้วก็คาดหวังว่าจะเอาเหล่าทรัพยากรอันมีค่าเหล่านี้กลับให้ได้มากที่สุดนะฮะ ตอนนี้เหมือนที่ตัวเราหนักจะหนักพวกอาวุธแล้วก็เหล่าไวน์แดงไวน์ขาวทั้งหลายนะฮะ กระเป๋าก็เก็บได้ตั้ง ยี่สิบแปด แต่ทำไมเหมือนของมันหนักจังเลยฮะ เอาน้ำอัดลมใส่กระเป๋าเข้าไปเท่าที่ได้นะฮะ ตอนนี้สามทุ่มแล้ว ข้างนอกยังพอมีแสงสว่างอยู่ ผมจะสปรินต์วิ่งนะฮะ วิ่งกลับไปเลย จากเส้นทางนี้ที่เราเคลียร์มาก่อนแล้ว โอ้นี่เรียกว่าเคลียร์แล้วของนายงั้นเหรอเพื่อน เพลงใหม่ของเกสโนวานะฮะ เคลียร์แล้วที่ยังไม่ได้เคลียร์ ผมไม่ค่อยอยากวิ่งเท่าไหร่ เพราะว่าเดี๋ยวปลายทางเราจะไม่มีแรงไว้ตีซอมบี้นะฮะ ดังนั้นจะพยายามค่อยๆเดินไปนะ มี sound effect เสียงหมาหอนเนี่ย แต่ผมคาดหวังว่าในอนาคตจะมี <laughs> มาจากไหน ผมก็เข้าใจว่าศพซอมบี้ที่มันสลายหายไปเนี่ยนะฮะ ได้ผุดกลับมาใหม่เป็นเหล่าฝูงซอมบี้แบบนี้นะ ซึ่งแน่นอนว่าไม่มีใครอยากมีปัญหากับมันเท่าไหร่นะ ฉันกำลังจะกลับบ้านไปเก็บของแล้วค่อยกลับมาอีกครั้งนะเพื่อน พวกเธอไม่จำเป็นต้องเดินตามกันก็ได้นะ เกมมันรู้นะครับว่าซอมบี้กำลังเดินตามหลังเราอยู่ มันก็เลยบรรเลงเพลงซาวด์แทร็กให้เลยหนึ่งบทเพลงนะ เพิ่งเปิดเกมมาได้แป๊บเดียวอ่ะ นิ้วยังแข็งอยู่นะฮะ ยังไม่อยากฟาดฟันกับซอมบี้เท่าไหร่ มาดูกันว่าสองตัวนั้นเขาจะตามเราไปได้ถึงไหนนะฮะ ว้าว ตรงนี้ก็ยังไม่ได้ค้นนี่นะ สี่ทุ่มแล้ว เราควรวิ่งไหมฮะ วิ่งเถอะ อุ้ย วิ่งเลยเพื่อน ความเร็วของนายตอนนี้ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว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 มาจากไหนกัน แล้วกำลังจะไปไหนอ่ะเพื่อน โอ้พระเจ้า เต็มเลยฮะ อ่า skill การวิ่งของเราเพิ่มขึ้นแล้วนะ หลังจากได้ลองวิ่งมากขึ้น ผมอยากให้มี minimap ขึ้นด้านขวามือมากเลยฮะ ใครรู้วิธีบ้าง ตามมาเลยถ้าพวกนายแน่จริง ตามมาให้ถึงแผ่นดินทิราบิเตียของฉันเลยนะ เรื่องลึกลับของ Project Zomboid จริงๆแล้วไม่ใช่ว่าซอมบี้เขา respawn แต่เหล่าซากศพพวกนี้กลับมามีชีวิตอีกครั้งภายในคืนเดือนหงาย น่ากลัวใช่ไหมฮะ น่ากลัวแล้วเฮ้ย เพอเจอร์ เอ่อ โอ้ โอเค เราใกล้ถึงแล้วฮะ แผ่นดินชิราบิเจียของเราพร้อมกับความมืดมิด แสงที่กำลังจะหมดลง แล้วก็ลมหายใจที่กำลังจะหมดลงเช่นกันนะ ผมหมายถึงเหนื่อยเฉยๆฮะ อุ้ยแสง แสงหมดไวมากเพื่อน โอเค ไม่มีซอมบี้สปรินต์ตามมาใช่ไหม มีเสียงหมาหอนด้วย น่ากลัวนะเนี่ย ขึ้นไป อึ๊บ โอเค โอ้โห ความมืดนี้ผมขออนุญาต skip time เพื่อเพิ่มแสงสว่างให้กับพวกคุณ โอเค ตอนนี้เราเอ่อเลือกที่จะเปิดผ้าม่านของหน้าต่างสองบานด้านหน้านะฮะ จริงๆอาจจะเรียกว่าเป็นการกระทำที่อันตรายนิดหน่อยนะ แต่ว่าให้พอมีแสงสว่างเล็ดรอดเข้ามาบ้างนะฮะ โอเค เรามาวางแผนกันใหม่ ตอนนี้ชุดเย็บเสื้อผ้าเนี่ย จริงๆมันหนักแค่ หนึ่งจุดสอง เองฮะ แต่ว่าเราไม่อยากเอาไปด้วยแล้วนะ ถ้าจะเย็บอะไรค่อยกลับมาเย็บที่บ้านนะฮะ ไขควง โอ้ นี่ไงเหล่าเครื่องดื่ม ผมรู้ว่าพวกคุณมี skill พิเศษมองเห็นในที่มืดได้นะฮะ ดังนั้นผมคาดหวังว่าพวกคุณจะมองเห็นสิ่งที่ผมกำลังทำอยู่นะ อย่างน้อยก็เห็นตู้เย็นเรืองแสง แยมส้ม หากินแยมส้มไปนะเพื่อน พลาสเตอร์ ผ้าพันแผล คราวหน้าเราจะใช้พลาสเตอร์ก่อนนะฮะ ผ้าพันแผลหนักหนึ่งเลยนะ น้ำอัดลมเนี่ยเก็บไปเลยเพื่อน ที่โรงแรมเรามีอีกเยอะนะฮะ เดี๋ยวค่อยกลับไปเอา ชแลงหนักสองเลยค้อนหนักหนึ่งชแลงหนักสอง ทำไมเจ้าพวกนี้มันต้องหนักด้วยเนี่ยไม่เข้าใจเลย งั้นเดี๋ยวผมเอาขวานเก็บไว้ที่นี่ก่อนละกันนะ โอเค เพราะเรามีมีดเดินป่าสำรองแล้วนะฮะ ชแลงนี่เคยคิดว่าจะเอาไว้งัด งัดประตูงัดบ้านอะไรแบบนี้นะฮะ แต่ส่วนใหญ่แล้วที่เราทำจะทุบหน้าต่างเข้าไปอาจจะง่ายกว่าค้อนปกติเวลาที่ผมพกไว้นี่ผมจะพกไว้ทำเชือกเชือกปีนหน้าต่างเฉยๆนะฮะ โอเค ถือว่าเคลียร์ของบนตัวได้ประมาณหนึ่งเลยนะ เศษหนังล้างแล้วเก็บเข้าที่นี่เลย โอเค ใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาทนะฮะ มันก็เลยจะมีสาระประมาณหนึ่งเลยนะ โอเค ตีสี่นอนเลยเพื่อน ตอนนี้เรียกว่าน้ำหนักยังเกินกว่าเกณฑ์อยู่นะฮะ แต่ผมคิดว่ามันไม่น่ามีปัญหากับการใช้ชีวิตมากเท่าไหร่นะเอาละเดี๋ยวเราจะไปไป Sun Star Hotel ที่วิ่งมาเมื่อคืนนะฮะ คาดว่าใช้เวลาไปกลับไปกลับเลยนะเนี่ย ผมคิดว่าขนของอีกรอบก็น่าจะหมดแล้วนะ ไม่อยากวิ่งนะฮะ เก็บแรงไว้ฟาดซอมบี้ละกัน การวิ่งทำให้ได้ skill เพิ่มก็จริงนะ แต่ว่าเมื่อคืนพวกคุณเห็นแล้วฮะว่าเส้นทางนี้เนี่ยมันเต็มไปด้วยฝูงซอมบี้ที่เกิดขึ้นมาใหม่นะฮะ แล้วก็คาดว่ามีส่วนหนึ่งเดินออกมาจากป่าด้วยนะ มันก็เลยไม่ใช่เรื่องดีเท่าไหร่ที่คุณจะวิ่งโดยที่ไม่เก็บแรงไว้สู้กับพวกเขานะฮะ เอาละหนึ่งฟาด ผมคาดหวังให้พวกเขามีอาหารพกติดตัวมามากเลยนะฮะ คงเป็นความคาดหวังลมๆแล้งๆของผมเอง ข้างหน้านั่นมีฝูงเล็กๆฝูงหนึ่ง เย้ย เอาละแวะเล่นกับคุณลุงหน่อยนะฮะ สวยกระเป๋าตังค์โอเค เงินยังจำเป็นสำหรับเราอยู่นะฮะ ในโลกที่ในโลกที่เหงาเนี่ยเราจะซื้อโมเดลไซส์เท่าคนมาคุยเป็นเพื่อนเรานะฮะ เอาละระหว่างนี้ผมอาจจะพูดน้อยหน่อย เย้ย นั่นไง Signature Move เย้ย มาจากไหนอ่ะเพื่อน มาจากทุกทิศทุกทางด้านหลังมีอีกไหมไม่มี เมื่อกี้เข้ามาจากไหนฮะไม่มีใครเห็นดนตรีก็บรรเลงโอเคยังมีอีกฮะแก๊งข้างหน้านะพวกคุณสามารถสังเกตเห็นได้อาจจะโผล่มาทีละน้อยแล้วก็ jump scare คุณ อืม อืมอืม จงใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาทใช่ไหมฮะมี subscriber ท่านหนึ่งเตือนผมว่าอย่าประมาทก็ผมจะทำเต็มที่นะฮะ เข้ามาเลย เอาอีกแล้ว ตัวละครจำพวกนี้เขาเป็นอะไรครับทำไมถึงใส่นาฬิกาข้อมือสองเรือนแล้วก็ไม่ใส่เสื้อผ้าเลยนะเรามาสังเกตกันดีกว่าสายตาดีอีกแล้วเพื่อน เขาอาจจะเป็นซอมบี้ที่เที่ยวอาบอบนวดใช่ไหมฮะแล้วก็แล้วก็เกิดพลาดติดเชื้อขึ้นมาในสภาพนั้นนะใส่นาฬิกาข้อมือสองเรือนนี่น่าจะสื่อถึงว่าเขารวยใช่ไหมฮะแล้วก็ใส่แค่บ็อกเซอร์ก็คืออาจจะกำลังอยู่ในช่วงเข้าด้ายเข้าเข็มนะสวัสดีครับคุณตรงนั้นน่ะ อ่า Signature Move โอเคถ้าเราวิ่งบ่อยๆจะวิ่งได้มากขึ้นไหมฮะความฟิตกับพละกำลังเรายังเท่าเดิมอยู่นะโอเคเจออีกหนึ่งฝูง ต้องค่อยๆฮะ ว้าว ว้าว critical สี่ตัวติด ชุดคุณนี่ทหารละฮะ West Point มีอะไรน่าสนใจไหมชุดคุณหมอไม่มีไม่มีถ้างั้นอุ้ยอันนั้นซอมบี้ survivor กับเหล่าเพื่อนฝูงของเขานะฮะเราวิ่งผ่านไปเลยอยู่ตรงทางสายกลางนี่นะจะได้จะได้ปลอดหูปลอดตาจากเหล่าซอมบี้นะฮะโอเคเรียกว่าทำเวลาได้ดีตอนนี้เที่ยงห้าสิบเราก็มาถึง Sunstar Hotel ละดนตรีก็เงียบลงครับเรากับว่าเขารู้ว่าเรารอดพ้นจากอันตรายแล้วเอาละไม่รอช้าไหนมีอะไรให้เก็บบ้างน้ำส้มน้ำอัดลมเบียร์โอ้โห น้ำด้วยฮะไหนๆก็ไหนๆแล้วนะเงินโอ้เงินหนักแค่สองผมว่าเราได้แล้วนะสิ่งที่เรียกว่า น้ำเปล่านี่เก็บไปก่อนนะฮะมันหายากอยู่แล้วล่ะเก็บไปให้หมดเพื่อนหนักนิดหน่อยคู่มือคู่มือนี่เดี๋ยวหาที่อื่นก็ได้นะฮะปืนสรุปเราจะใช้หรือเปล่าฮะผมคิดว่าผมคงยังไม่อยากใช้เท่าไหร่เออในนี้มี มีน้ำให้เติมหรือเปล่าฉันขอน้ำหน่อยไม่มีนะฮะบ่ายสองโอ้งั้นเราก็กิน น้ำอัดลมนี่ซะเลยสิลดความอยากอาหารด้วยนะฮะแล้วก็เรียกว่าลดความกระหายไปในตัวด้วยนะอย่างละนิดอย่างละหน่อยตรงนี้ไปตรงไหนเอ่ยงั้นจัดการแก๊งนี้ก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวเราจะขอเปิดแผนที่ดูว่า ซ้ายมือเราไปไหนได้บ้างนะ หมายเลขสิบอีกแล้ว อืม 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 โชเดะ โชเดะ ล้มลงไปแล้วแมลงวันตอมเลยนี่คืออะไรฮะ เน่ามาหลายวันแล้วใช่หรือเปล่า หน้ากากกันแก๊สสุดเท่เขามีมีดด้วยนะ เอาลาซ้ายขวาหน้าหลัง ปลอดภัยขอดูหน่อยสิ ซ้ายมือเอ้าเราไปเส้นอื่นได้นะ น่าจะเป็นเส้นทางไปเมืองอื่นนะฮะ ผมขอสำรวจตรงนี้ก่อนนิดหน่อยนะ อยากรู้มานานละว่ามีอะไรอยู่บ้าง อ๋อนั่นไง เหมือนจะมีเส้นเลี่ยงเมืองอยู่นะฮะ ใช่ไหมเอ่ย เอาล่ะว่าแต่ในกระท่อมนี้มีอะไรบ้าง อู้ เหมือนเป็นร้านขายอาหารย่อมๆในสวนหรือเปล่าเนี่ย ล็อกนะฮะ โอ้โห ดูมีของดี มีซอสด้วย แอบหยิบข้างเคาน์เตอร์แบบนี้ก็ได้เหรอฮะ อยากเติมน้ำมากเลย เยี่ยม อุปกรณ์ทำลายเราเก็บทิ้งไปหมดแล้วนะฮะ ในห้องน้ำมีน้ำด้วยหรือเปล่า เขาเอากางเกงชุดนักดับเพลิงมาเสิร์ฟอีกแล้วฮะ รู้ว่าเราอยากได้ทรัพยากรนะ นี่กางเกงชั้นดี หนักอีกต่างหาก เสื้อก็ชั้นดีแต่ว่าเป็นรู ไม่ได้เหรอฮะ เอาละขอ ขอน้ำในส้วมหน่อย ไม่ได้เหรอเพื่อน ในนี้ไม่มีน้ำเหรอเพื่อน โอ้พระเจ้า ไม่ดีเลย ไป กลับบ้านเรากันฮะ กลับ อุ๊ย กลับแผ่นดินที่ราบิเตีย แต่ว่าพ่อหนุ่มคนนี้ดันเห็น นี่วิธี วิธีเข้านะ โอเค ไม่มีเศษกระจก โอ้โห ซอมบี้ตรงนั้นก็ไม่ได้ อุ๊ย What the กำลังจะพูดเลยว่า ซอมบี้พวกนั้นเขาไม่ได้ยินเสียงเราเคาะกระจก ซาดีน เปิดเลยสิ เปิดเลยนะฮะ เราอาหารกระป๋องเนี่ยผมว่าเปิดเลยดีกว่านะ แล้วคุณก็กินมันซะไม่ต้องคิดมาก อุ๊ย ใจเย็นดิเพื่อน ฉันยังต้องการเติมพลังอีกนิดหน่อย เออ นี่แรงเยอะแล้ว เออนายจะทำแบบนั้นกับฉันไม่ได้นะ สิ่งหนึ่งที่ควรจะทำได้ในเกมนี้ก็คือเปิดเจ้านี่แล้วก็เอาน้ำดื่มทั้งหมดออกมานะฮะ เฮ้ย โอ้โห เมื่อกี้เธองับแล้วนะฮะ หมายเลขสิบ เธออยู่ในร้านนี่เอง มีอีกไหมล่ะ โอ้ ข้างๆร้านนี่มีสมาชิกอยู่นะฮะ ค่อยๆ ใจเย็นๆ เราคุยกันเงียบๆดีกว่านะเธอ เอาละสี่โมงครึ่ง ขออนุญาตสำรวจนะฮะ คุณจะเห็นได้ครับว่าเงินห้าบาทผมก็เอานะ ถามว่าเอาไปทำอะไรเดี๋ยวมาดูกัน โอ้ ร้านนี้ก็มีแผนที่ แล้วคุณก็เห็นได้นะฮะว่าไม่มีแผนที่ของเมืองมาโดรที่เราอยู่เลย อุ้ย ร้านนี้ก็ยังมีอาหารอยู่นะฮะ อุ้ย อู้ของดี พวกขนมอบกรอบกับช็อกโกแลตนี่ดีมากเลยนะ เอาละได้เวลากลับไปพักผ่อนแล้วล่ะเพื่อน วิ่งไปดีไหมฮะ ความอ่อนล้าตอนนี้การวิ่งจะเป็นสิ่งที่ถูกหรือเปล่านะ เงียบสงบดีมากฮะ จริงๆแล้วความเงียบนี่เป็นสัญญาณที่ดีเลย ตอนนี้ผมเริ่มเหนื่อยนิดหน่อยแล้วครับ เราต้องช้าลงหน่อยแล้วละหน้ากากฮอกกี้ อุ้ย ตรงนี้ก็ มีพวกเขาอยู่เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ผมจะเข้าซ้ายไปนิดหนึ่งฮะ เพื่อหลีกเลี่ยงการการปะทะนะฮะ จิบน้ำอัดลมสักหนึ่งอึกเพื่อจะช่วยให้สดชื่นมีแรงขึ้นมาได้นะ เอาละน่าจะถึงโซนที่ราบิเตียของเราแล้ว ผมจะเริ่มออกวิ่งอีกครั้งฮะ อยากทำแบบในซีรีส์ Walking Dead จังเลย ผมอยากทำให้มันดูเป็นเมืองนะฮะ แล้วก็ติดตั้ง เอ็น พี ซี ที่สามารถยิงธนูได้ให้เขาปกป้องเราเมื่อเราเข้าใกล้พื้นที่ปลอดภัยนะฮะ โอเค แต่โลก Zomboid เราก็โดดเดี่ยวแบบนี้แหละครับ ถ้าคุณเล่นแบบ Single Player นะฮะ โอเค หกโมงเวลากำลังดีไม่มืด และไม่มีใคร sprint ตามมานะฮะ เงิน โอ้โห เรามี ห้าร้อย กว่า เดี๋ยวมาดูกันว่าซื้ออะไรได้บ้างนะ ขอดื่มน้ำอีกหนึ่งอึกนะฮะ โอเค คอสเพลย์ อันนี้ผมอยากรู้มากเลยฮะ Harry Potter Advanced Potion Making เหมือนจะเป็นน้ำยาสับปะรดของ Harry Potter นะฮะ นี่อะไรอ่ะ อย่าบอกว่า <laughs> ถามจริง อ๋อ เดวิด มาร์ติเนสเนี่ยเป็นเครื่องดื่มนะฮะ อันนี้เป็นของที่ซื้อได้ด้วย mod นะฮะ ไม่มีอะไรมาก และสิ่งหนึ่งที่ซื้อได้จาก mod อีกนั่นก็คือ เอ่อ ไม่ใช่ชุดนะฮะ ผมไม่อยากได้ชุด ผมอยากได้โมเดล figure Where are you doll Kid Big นี่เหรอฮะ น่าจะใช่นะ Red Noel Nemesis Bayonetta ไหมฮะ Alice มีรองเท้าลูซี่ด้วยเหรอเพื่อน หน้ากากคิริโตะเรามีแล้วนะ หุ่นนะหุ่น เอาละเราจะลองซื้ออันนี้ดูนะฮะ สามร้อยยี่สิบแปด อุ้ยหนักหนักเลยเพื่อนหนักแบบหลังหักแน่ๆเอาอย่างไหนวางสิ่งของอ่ะไอชิจ้า โอ้ สุดยอดนะฮะ เอ่อ ตั้งข้างนอกดีกว่านะ เฮ้ยเดี๋ยวอ๋อมีซอมบี้ตามมาครับทุกคน เกือบแล้วไม่เล่า แล้วมันก็ทำลายเชือกปีนของผมไปซะแล้ว แสดงว่าเมื่อสักครู่เขาเขาเห็นนะฮะ เขาอยู่โดยรอบ โอ้โห เอาเลย ฉันขอเชือกผ้าคืน เขากัดเชือกผ้าเรานะฮะ ดีผมไม่โดดลงมา วาง เอาละ อยู่ตรงไหนดีนี่ คอยต้อนรับเรานะ น่ารักมากเลย เศษไม้นี่เอาไปทิ้งที่อื่นได้หรือเปล่า ก็สำหรับวันนี้เดี๋ยวจากกันไปเท่านี้นะฮะ วันนี้ผมอยู่กับสาวสวยท่านหนึ่ง ใครรู้จักชื่อเธอก็สามารถพิมพ์ตอบคอมเมนต์ไว้ได้นะฮะ เดี๋ยวผมจะพยายามหาเพื่อนๆมาเป็นเพื่อนให้เธอเพิ่มนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดี ใครผ่านมาดูก็คอมเมนต์ไว้ได้ครับผม ผมจะได้มีคอมเมนต์ให้อ่าน เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดี แล้วเจอกัน